Honda Civic 1.7 VTEC ปี 2003 ตัดสดด่วนๆ 89,000 บาท สีบรอนซ์สวยๆ เอาไปขับขี่ครับ คันนี้ล้อแม็กสวยมาก สีบางๆ เดิมๆ หน้าท้ายไม่เคยชนหนัก แต่อย่างใดครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ วันนี้เปิดราคา 89,000 บาท ใครชื่นชอบสไตล์นี้รีบมาจัดเลยนะครับ วันนี้ลงช่องของเราแล้วนะครับ รถหลักหมื่น มาเร็วไปเร็วติดจองกันเร็วครับ เศรษฐกิจแบบนี้ซื้อแบบนี้ไปขับขี่ราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์ปลอดภัย วิ่งยาวๆ ขับสนุกครับ ใครชื่นชอบคันนี้มาด่วนครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาท นัดหมายรับรถได้เลย ตรงปกได้รับรถจริง ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถยนต์ที่ใหญ่มากๆครับ รถเยอะมาก รถหลักร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายส่งมอบกันทุกๆวัน ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าประหยัดงบประมาณไปเยอะครับ รถขับขี่พร้อมใช้นะครับ 0885845375